คือมันต้องย้อนกลับไป ผมขายหมูกรอบแรกๆ ผมสนิทกับพี่บุ๋ม
ค่ะ
พี่บุ๋มเขาก็ห้าวอยู่แล้วอ่ะ พี่บุ๋ม
เออบุ๋มปนัดดานะ
อย่างงี้เราต้องบอกห้ามดราม่านะ พี่บุ๋มเนี่ยขี่มอไซค์300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับผมคนแรกครั้งแรกถามพี่บุ๋มได้เลย
ค่ะ จำได้จำได้ตอนนั้น
ถามได้เลยพี่บุ๋มเนี่ยขี่กับผมครั้งแรก และเป็นผมเป็นคนขี่กับเขา
อืม
แล้วเขาก็เห็นผมทอดหมู
อืม
เขาก็เลยส่งมาให้ผมบอกอาร์ตเขาเรียกนะอีอาร์ตอะไร
เออเออ
อีอาร์ตอีอาร์ตต้องใช้เพราะแ
สนิทกัน
อ่า
กลุยแบบนี้ไม่ไหว
เออ
อืม
เพราะไหนจะแดด35ถึง40 เมืองไทย
ค่ะ
แล้วไหนจะไอร้อนอีก ไหนจะแบบยืนตะ
ค่ะ
ถ้าสังเกตดูดิ
ตากแดดอีกทอดหมูอีก
มือกับเนี้ยคนละสีเลยเห็นปะอันนี้เพิ่งไปมัลดีฟส์อะนะ
เออ ค่ะ
อืม
แต่หน้าเนี่ยอาจโอเค อาจจะมีรองพื้นนิดนึงแต่ดูความใสเนี่ยมันผิดกันเลยเห็นปะ
นี
เออ
เราทาคือเราทาจริง
่
ค่ะ
เราทาจริง เพราะว่า DrJiLL เนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่อาร์ตทาหมดอะบอกเขาเลยนะแล้วตอนนี้ผมใช้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช้อย่างเงี้ย ประมาณ หลอดที่3ทั้งหมดละ
ค่ะ
หลอดที่3ทั้งหมดแล้วแต่แรก ๆที่ใช้มาก็ใช้แค่นี้ แรก ๆที่ใช้ก็ใช้แค่นี้
เอออ๋อใช้แค่จุดที่เราเป็น
เราก็ยังเอาจริงเราก็ยังไม่มั่นใจว่าแบบเฮ้ยมันดีปะวะหรืออะไรพอใช้เฮ้ยมันใสขึ้น
อืม
ยิ่งไปรอบเนี้ยไปกับ
ดรจิว
เจ้าของเลย
คุณซี
เราก็ไปนั่งคุยกันเขาบอกว่าตัวเนี้ย research มาทำมา5 ปีแล้ว
อ่า
ถึงได้ตัวนี้ออกมา
อืม
ค่ะ
อืม